สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ ด่วน ทีมประดาน้ำเจอถุงสีเทาวัตถุต้องสงสัย คาดเป็นหลักฐานสำคัญ จากกรณีอัปเดตข่าวล่าสุดคดีแตงโม วันที่ 6 มีนาคม 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมชุดประดาน้ำของตำรวจน้ำ ลงค้นหาวัตถุต้องสงสัยที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ใกล้จุดที่แตงโมนิดาตกน้ำ โดยได้มีการนำเรือแบสซึ่งเป็นเรือที่ติดตั้งอุปกรณ์การค้นหาใต้น้ำผ่านจอมอนิเตอร์ ตามพิกัด GPS เพื่อค้นหาแก้วและขวดไวน์ที่กลุ่มเพื่อนของแตงโมนิดาโยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาหลังเกิดเหตุ เพื่อค้นหาหลักฐานชิ้นสำคัญ และล่าสุดทีมประดาน้ำได้เจอแล้วเป็นถุงสีเทา โดยได้มีรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 16:40 น.ทีมนักประดาน้ำของตำรวจน้ำ2นาย เริ่มปฏิบัติการลงค้นหาวัตถุพยานบางอย่างใต้น้ำ พิกัดที่ลงค้นหาระยะห่างจากท่าเรือประมาณ 50 เมตร ซึ่งนักประดาน้ำใช้เวลาประมาณ 10 นาที จากนั้นได้เจอถุงสีเทา และได้นำขึ้นมาจากน้ำ ภายในถุงเห็นลักษณะคล้ายขวดทรงสูง บรรจุไว้เป็นรูปร่างชัดเจน จากนั้นนักประดาน้ำก็ได้ลงค้นหาอีกครั้ง ใกล้เคียงกับจุดเดิม และพบวัตถุขนาดกลางๆ ประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือไม่มาก แต่ไม่ชัดเจนว่าคืออะไร และวัตถุทั้งสองชิ้นที่งมได้ ก็ได้นำมาส่งมอบให้พิสูจน์หลักฐานทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Thai News Online อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ